ลังเท่เลยฮะเดี๋ยวเราไปทักทายอาจารย์กันก่อนนะครับผมกับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์กรรมการผู้จัดการสถาบันการลงทุน QIQP บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
โอ้อาจารย์กำลังเที่ยวเลยใส่หมวกด้วยอากาศร้อนไหมครับอาจารย์
โหหนาว
หนาวเลยเนี่ยใส่แจ็คเก็ต
15 15องศา
15 องศาโอ้โหที่นี่ร้อนมากเอ็ดเวิร์ดนั่งที่บ้านร้อนมากๆไม่ไหวแล้วแต่ตลาดหุ้นใจเย็นมาก
ที่ ใจะเย็นมากใช่ก็เป็นอะไรที่ไม่ได้เสียหายอะไร
ครับ
ขึ้นต่อได้สัก 1,400ไหม 4396ไหมอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับอาจารย์
สำหรับคนที่เล่น TFEX ก็ ยังไม่มีสัญญาณ short มัน
ครับ
แต่ไม่ใช่คิด long แล้วก็คิดว่ามันจะเบรกแล้วจะไปรอแถวนี้เต็ม steam นะฮะ
ครับ
ถือยาวๆเพราะว่ามันก็ขึ้นมา50 เกือบ40กว่า40กว่าจุดแล้วนะฮะ
ครับ
นะครับ ก็คงต้องเล่นสั้นนะครับจบไปนะ แล้วก็กลับไปถามตัวเองด้วยตอนที่มันลงไป808ทำไมไม่ลอง
<laughs>
ก็จะมาลองแถวนี้อะไรกันนะ
ใช่
รอ short ไหมอะไรเงี้ยนะ
ครับ
นี่ก็เป็นเรื่องของการเก็งกำไรนะครับ ส่วนถ้าเป็นทองคำนะฮะก็ เป็นไปได้สองแนวแถวนี้แล้วลงนะ
อืม
ลงเพื่อที่จะขึ้นทำนิวไฮนะฮะ
ครับ
หรือขึ้นไปเลยก็ได้เพราะฉะนั้นนัยยะสำคัญตรงนี้ก็คือว่าถ้าใคร เอ๊ะไม่สนใจเราจะลงไป 1,200 1,300 ใหม่ก็ไม่สนใจเลยก็ถือไปนะฮะ
ครับ
นะครับส่วนคนที่สนใจเว้ย100 เหรียญเนี่ยมันต้อง 30,000 เลย กับการวาง
ครับ
margin 25,000 นี่นะ มันสนใจแล้วเทรดเป็นก็ต้องดูให้เป็นนะฮะ ภาพตรงนี้มันบอกว่าไม่ว่าจะลง หรือจะลงไปแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นต่ออยู่ดีนะฮะ แต่การลง100 เหรียญเป็นเรื่องธรรมดา นะฮะ อันนี้ใครเล่นทองคำอยู่เขาเห็นว่า time frame มันก็ยังสวยอยู่แท่งเทียนก็สวยอยู่นะครับ แล้วก็ส่วนตัว time frame week ก็ยังแท่งเทียนดีอยู่แต่มันก็มี การปรับฐานใน Sto เนี่ยแล้วก็กำลังจะตัดขึ้นการตัดขึ้นแล้วก็มันลงมาค่อนข้างเยอะแบบเนี้ย
ครับ
โอกาสตัดขึ้นแล้วก็ร่วงลงก็มีโอกาสเกิดขึ้นนะ ครับ คนเทรดก็ต้องดูหน้างานนะ ดูหน้างานไปส่วนคนที่ ถือมาก็ ชิวๆนะฮะชินละ นะครับ ก็ ทองคำก็ประมาณนี้นะครับบิตคอยน์ก็ขึ้นมา ดูดีขึ้นนะครับเมื่อ เฟดไม่กวนละนะครับ แล้วก็มีการ ที่บอกถ้าจะเทรดก็ 60,000 66,000 ก็ปิดไปแล้วไม่ต้องสนใจอะไรนะฮะแต่ถ้าเรามาจากข้างล่าง 40,000 25,000 แล้วก็ถือต่อไป
ครับ
มันจะเป็นคนละอารมณ์อ่ะเขาเรียกว่าเชิงกลยุทธ์นะฮะ นะครับถามว่าแล้ว 60,000 ลงไปถือได้ไหม มันถือได้นะแล้วไปถามว่าคนที่ถือจาก 40,000 เนี่ย มันก็ถือทนมานะ 75,000 ก็ยังไม่ได้ปิดแล้ว มันก็ลงมา 50,000 กว่านะแต่มันก็ถือไงเห็นไหมฮะมันเชิงกลยุทธ์เนี่ยว่าถ้าเราซื้อตอนที่มันปรับฐานเนี่ยแล้วเราเชื่อมั่นใน
ใช่ ครับ
ไซเคิลนะว่ามันอยู่ในคลื่นสี่อะไรไม่รู้ละสี่มันจะมี5ไง แล้วก็ถือไปมันก็สบายใจคนละแบบใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่เราลองเทรดก็ได้เทรดสักพักหนึ่งเราก็รู้สึกว่ามันสับสนวุ่นวายเว้ย ปิดไปแล้วมาลองตรงไหนดีอะไรเงี้ย อันนี้มันต้องเป็นความสามารถเฉพาะตัว มันบอกกันไม่ได้ นะฮะ ทั้งหมดมาอยู่ที่กลยุทธ์นะครับ ส่วนหุ้นแล้วก็สโคปดู ในกลุ่มที่เคยเลือกให้ก็มีไทยคมอันนี้ถือยาวนะครับก็ถือยาวเนี่ยใครจะซื้อก็ แนะนำว่าถือยาวปี70เนี่ยมันก็ถ้าจะซื้อลงมาซื้อก็อย่าไปสนใจเลยมันนะฮะ แต่วันหนึ่งจะอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองนะครับ เหมือนท่านแนะนำหุ้นเทคอเมริกาหรือเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วนะครับที่แนะนำเทคจีนนะเห็นไหมฮะ
ครับ
มันก็จะว่าเฮ้ยรู้งี้รู้งี้ใช่ไหมครับ เพราะการแนะนำเนี่ยมันไม่ได้มาจากกราฟมันมาจากพื้นฐานมาจากดูภาพรวมโครงสร้างของเศรษฐกิจทั้ง
ใช่
fund flow อะไรทั้งหมดอะมันต้องดูให้ครบนะฮะ แล้วพอมันทำปุ๊บเนี่ยเราบางคนที่ไม่ซื้อก็บอก รู้งี้มันจะเป็นรู้งี้ ซื้อมาจากข้างล่างก็ดีแต่มันไม่ใช่ นะครับ ตอนมันเบรกแล้วต่างหากแล้วพื้นฐานมัน support แล้วต่างหาก อันนั้นแหละนะครับ มันค่อยเข้าไปซื้อแล้วถือไปสักพักหนึ่งคำตอบมันก็จะเกิดไปเองว่าโอ้ยเสี่ยวมี่มันมาขนาดนี้เฉลยอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ตอนข้างล่างมันจะน่ากลัวนะครับเพราะนั้นไม่ได้ไม่ทุกอย่างไม่ได้มันสำคัญที่ องค์ความรู้กับกลยุทธ์ที่เราเข้าไปทำ แล้วถามว่ามีผิดไหมก็เคยแนะนำเน็ตอีทมันก็ยังไม่ไปนะ
ครับ
ครับยังไม่ไปก็ไม่ใช่ว่าผิดนะแต่ถ้าเราคิดว่ามันไม่ใช่นะฮะแล้วก็ปรับพอร์ตออกไปแล้วก็ไป Tencent ไหมอะไรเงี้ย เนี่ยมันไม่มีใครบอกว่า เข้าไปเพราะว่าการแนะนำอาจจะนำก่อนงบออกนะฮะแต่เราก็คาดว่ากราฟเนี่ยทรงลักษณะแบบเนี้ย งบออกมามันน่าจะดีแต่ถ้ามันออกมาไม่ดีเอ้ย มันไงวะอะไรเงี้ย ไม่ใช่ไหมเปลี่ยนตัวไหม นะฮะ มันก็ต้องเป็นในเชิงกลยุทธ์ทั้งหมดนะครับ ส่วนคนที่จะเก็งกำไร รายตัวรายวันก็ต้องไปเช็คสอบดูนะฮะ ว่าทำแล้วมันชนะหรือเปล่าในตลาดแบบนี้ไม่ชนะก็ต้องเปลี่ยนกลยุทธ์วิธีการเทรดใหม่นะครับ ส่วนหุ้นของเราที่ไปพูดถึงก็จะมี KC HANA แล้วรอบนี้มี Delta ด้วย3ตัวเลยนะฮะ เพราะสิ่งที่มันออกมาประกาศออกมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น HANA หรือ KCE เนี่ย มันก็เป็นเหมือนเราที่พูดว่ามันน่าจะเป็นวงจรของมันกลับมาใหม่ ใช่ไหมนะเพราะว่าจริงเราไปเล่นหุ้น เซมิคอนดักเตอร์ในอเมริกาด้วยทำให้เรา รู้ในกลุ่มนี้ค่อนข้างที่จะดีนะฮะ หุ้นเดลต้าฮาน่าคืออาจจะเป็นหางแถวในระดับโลกอ่ะ แต่มันก็เป็น เป็นบริษัทที่ได้ประโยชน์นะฮะ จากการเติบโตของเรื่อง AI นะครับ วิธีคิดก็คิดง่ายๆนะครับ ตัวไม่ว่าคุณจะ NVIDIA คุณอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่คุณจะไปวางที่ไหนและชิปคุณอ่ะชิปยังไงมันก็ต้องวางบน PCB KCE ชิปก็ต้องผ่านการตรวจสอบจาก HANA นะฮะ มาประกอบนะฮะ ประกอบชิปมาเป็น chipset ออกมานะมันก็ต้องมาผ่านนะฮะ HANA บ้านเรานะฮะก็ต้องเอา power supply เนี่ยไปติด อยู่แล้วนะครับ มันก็ต้องได้บ้างอะนะฮะ ใช่ไหม อย่างเงี้ยนะฮะส่วนใครเล่นน้ำมาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำ ชาเขียวนะฮะ ที่มันเกี่ยวข้องนะฮะกับอากาศร้อนนะฮะ กำไรไตรมาสนี้มันก็จะโตพอประกาศกำไรมาโตดีใช่ไหมมันก็จบรอบแล้วก็รอปีหน้าก็เล่นใหม่นะฮะเป็น cycle อันนี้เขาเรียกหุ้นที่มี cycle นะครับเขาเรียกมีฤดูกาลนะแต่พวกเซมิคอนดักเตอร์ ไม่มีฤดูกาลเหมือนกับเครื่องคอมเรา มันไม่ได้บอกว่ามันจะเสียหน้าไหนเสียก็ต้องไปซื้อใหม่มันไม่มีฤดูกาลแต่มันมีวงจร มันมี cycle แต่มันไม่ใช่เป็นฤดูกาลเหมือนฤดูกาลท่องเที่ยวบ้านเราอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ
ก็สบายๆนะครับก็ตราบใดถ้าเรายังไม่เห็น volume ตลาดมันขึ้นมาดีๆนะฮะ มัน ยังไงอะนะฮะ ก็อย่าเพิ่งใส่เงินไปเยอะนะฮะ น้ำหนักไทยเราอยู่ที่ 30% ก็อยู่ที่ 30% อยู่นะฮะ เมื่อเซ็ตมันเริ่มขึ้นเงินเข้ามาจริงแล้วก็ เราเลือกหุ้นไปแล้วเราจะไม่ตกใจใช่ไหมครับ
ครับ
เลือกไป3ตัวมันขึ้นไป2ตัวเงินที่เหลือก็ซื้อแม่งตัวเดียวไปเลยก็จบไปอะไรเงี้ยนะก็ต้องเป็นเชิงกลยุทธ์รอให้เงินมันเข้านะฮะ นะครับ ส่วนในอเมริกาตอนนี้ก็มีอยู่ที่ แนะนำไปก็มี Novo นะฮะมี CrowdStrike นะฮะ มีตัวของNVIDIA มี SMCI 4ตัวเนี้ย นะครับ2ตัวถือ2ตัวเทรด NVIDIA กับตัวของSMCI เนี่ยก็เทรดได้นะครับ ก็ดูตาม เราทำไปสักพักเราจะมีความสามารถขึ้นมาเองแหละนะฮะแต่หุ้นที่แนะนำทุกตัวเนี่ย หุ้นแห่งอนาคตทุกตัวนะฮะ ครับ ก็มีคำถามเลยไหมครับ
ประมาณนี้ครับอาจารย์ครับ
โอเคครับ
มากเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ จบไปแล้วนะครับกับอาจารย์นิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์นะฮะตอนนี้ก็กำลังเที่ยวอยู่เลยนะโอเคก็ให้อาจารย์ได้แก่พักผ่อนไปนะฮะ โอเคครับพี่ๆนักลงทุนนะพิมพ์